ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ วันนี้นะนันมี topic สนุกสนุกมาให้เล่นกันอีกแล้วนะคะ topic ในวันนี้มีชื่อว่าเราเหมาะกับความรักแบบไหนนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็คงจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมความรักของเรานะคะ ถึงไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ หรือว่าทำไมความรักของเรามีปัญหาจัง มันเกิดจากอะไร แล้วทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้นะคะ ในวันนี้นะคะ คลิปนี้นะก็จะเป็นคลิปที่มีคำตอบสำหรับทุกคนนะคะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าคำทำนายนะคะ เป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นแม่นบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะสลับกันบ้างนะก็เป็นเรื่องปกตินะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะใช้เนื้อหาอะไรในการตัดสินใจนะคะ ก็ขอให้พิจารณาเอาตามหลักของความเป็นจริงเนาะ วันนี้นะคะมีทั้งหมด สาม กองนะคะ กองที่หนึ่งนะ Bitter Sweet นะคะ สีฟ้านะคะ กองที่สองนะคะ Perfection นะคะ สีแดงนะ แล้วก็กองที่สามนะคะ Perception นะคะ หรือว่าสีเขียวนะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ หลับตานะคะ แล้วก็ลืมตาเลือกไพ่กองที่ดึงดูดใจเพื่อนๆที่สุดเลยค่ะ สามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งกองเนาะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกองแรกกันก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองสีฟ้านะคะ หรือว่า Bitter Sweet นะ ไพ่ที่เพื่อนๆได้นะคะ ก็คือ Hangman นะ แล้วก็ Knight of Swords นะคะ Five of Swords Ten of Cups Four of Cups Reverse นะคะ Two of Cups Reverse เนาะ The Moon Reverse นะคะ แล้วก็ Magician Reverse นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันก่อนเลยเนาะ ในส่วนของตัวตนของคุณนิสัยที่แท้จริงในตัวของคุณนะคะ ทั้งในเรื่องของความรักแล้วก็การใช้ชีวิตเนาะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็วางแผนก่อนที่จะทำอะไรในทุกๆครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักการงานการเงินนะคะ คุณจะต้องวางแผนมาอย่างดีแล้ว แล้วก็คิดแล้วคิดอีกเนาะ คุณเป็นคนที่ใช้สมองนำหัวใจนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณก็จะสามารถตัดสินใจได้ก็ต่อเมื่อคุณวางแผนมาเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณรู้ว่าเวลาไหนนะคะ ที่ควรจะอยู่แล้วเวลาไหนที่ควรจะไปทั้งในเรื่องของความรัก ถ้าคุณรู้สึกว่าความรักในครั้งนี้มันไม่ได้ให้อะไรกับคุณมากมายเท่ากับที่คุณคาดหวังไว้ หรือว่าไม่ได้ให้อะไรเลยกับชีวิตของคุณ คุณก็พร้อมที่จะเดินออกมาทันที ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวด หรือคุณรู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่มันไม่ใช่ความรักนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันในที่ความรักแบบไหนนะคะ ที่เหมาะสำหรับคุณ ความรักที่เหมาะสำหรับคุณนะคะ ก็เป็นความรักแบบความอบอุ่นอ่อนโยนที่สามารถที่จะปรึกษาพูดคุยกันได้แบบเป็นทั้งเพื่อนพี่น้อง แล้วก็เป็นคนในครอบครัว เป็นความรู้สึกที่ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายอะค่ะ พยายามทำในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการ ไม่มีการบังคับควบคุมกันในความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นไปได้เรื่อยๆ อบอุ่นอ่อนโยน แล้วก็มีความฝันร่วมกันที่สามารถทำกันทำออกมาให้เห็นได้ ในความเป็นจริงเนาะ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการความรักแบบไหนที่เหมาะสำหรับคุณนะคะ ส่วนในส่วนของคำแนะนำเนาะ ไพ่ที่เพื่อนๆได้นะคะ เป็นไพ่ The Moon นะคะ The Moon Reverse เนาะ ไพ่คำแนะนำนะคะ บอกว่าเรื่องบางเรื่องเนาะ มันก็อาจจะยังแบบมีความคลุมเครืออยู่บ้าง ในเรื่องของหัวใจ ในเรื่องของชีวิตประจำวันนะคะ คุณควรที่จะตัดสินใจให้ชัดเจนนะ บางครั้งบางทีการคิดมากของคุณมันเป็นการหลงอยู่ในวังวน ไม่สามารถที่จะออกมาได้ เพราะว่าคุณไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรให้มันชัดเจน เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องบางเรื่องนะ มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหรือเราไม่สามารถที่จะรู้ว่า เหตุการณ์ในอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไง ถ้าเรายังไม่ได้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ เวลาปัจจุบันเนาะเป็นเวลาที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดได้แล้วก็ควรตัดสินใจให้ชัดเจน ตัดสินใจให้แน่วแน่ แล้วก็ ทำในสิ่งที่คุณเลือกแล้วเนาะ เพราะว่าเป็นคุณเป็นคนที่วางต่อให้วางแผนมาดีแล้วก็ตามอ่ะ เวลาที่มีปัจจัยภายนอกเข้ามากระทบ มันก็ทำให้คุณกลับไปคิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิม นะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็น คำแนะนำนะคะจากไพ่แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจากไพ่นะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ในทุกๆอย่างทุกๆเรื่องนะคะ แนนก็ยินดีรับฟังนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคอมเมนต์ดีๆ แล้วก็ขอบคุณที่มาระบายความรู้สึกกันนะคะ แนนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่กำลังเจอปัญหาเกี่ยวกับความรักเนาะ ขอให้ความรักคุ้มครองทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆนะ สำหรับวันนี้นะคะ แนนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อัลเลอร์ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ว่าได้อะไรกันบ้างเนาะ Two of Wands นะคะ Two of Swords Reverse นะคะ Eight of Wands นะคะ The Hermit นะคะ Knight of Wands นะคะ Reverse นะ Three of Wands Reverse นะคะ แล้วก็ The Fool เนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวแนนขอจัดไพ่นิดนึงนะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆกลุ่มที่สองเนาะ เอ่อ ตัวตนภายในของเพื่อนๆนะคะ นิสัยของเพื่อนๆนะ เป็นคนที่โฟกัสกับอนาคตนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรในเรื่องของความรักอะ่ะ ก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนนะ แต่ก็ยังมีความลังเลใจอยู่บ้างนะคะ ในบางครั้งในบางทีเนาะ เป็นคนที่แบบถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์หรือว่าหน้าที่การงานอันไหนอะที่ มันไม่ได้ทำให้อนาคตคุณดีขึ้น หรือว่ามันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ คุณก็พร้อมนะ แล้วก็ชัดเจนมากพอ แล้ว ชัดเจนมากพอแล้วมองเห็นและตัดสินใจได้ แต่ว่ามันก็จะมีบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างเนาะ ที่แบบ ไพ่นะคะ Two of Swords ออกมา reverse เนาะ เหมือนกับว่า มันมีทางเลือกนะ แต่บางทีอ่ะคุณก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ชัดเจนแค่ไหนก็ตาม แต่ในเรื่องของความรักบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ มันก็ทำให้คุณวนลูปกลับไปอยู่ที่จุดเดิมได้เหมือนกันเนาะ อันนี้นะคะก็ถ้าถามว่าคุณนะคะเหมาะกับความรักแบบไหนเนาะ เป็นความรักที่เป็นความรักที่ต่างคนต่างแบบ มีทัศนคติที่เหมือนกัน มีทัศนคติที่ ที่แบบ ที่เท่าเทียมกันนะคะ มันเหมือนกับความรักทั้งสองฝ่ายอะต่างคนต่างมีสติในทุกๆเรื่องที่ผ่านเข้ามา แล้วก็ร่วมมือกันพูดคุยกันด้วยสตินะคะ เป็นความรักที่ ที่แบบ ต้อง ต้องแบบ ปล่อยให้มันเป็นไปอะเนาะ มีสติแต่ว่าต้องปล่อยให้มันเป็นไปในรูปแบบของสิ่งที่มันควรจะเป็นไม่เร่งรีบนะคะ เป็นความรักที่ไม่เร่งรีบ เรื่อยๆ เอื่อยๆ เป็นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือความรักความสัมพันธ์ที่เหมาะสำหรับคุณนะ โดยที่ไม่ไม่นึกถึงอนาคตอะคือทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วมีสติกับปัจจุบันที่สุด อันนี้นะคะคือความรักที่เหมาะกับคุณเนาะ ส่วนในส่วนของไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่คำแนะนำเนาะขึ้นมาเป็น The Fool The Fool นะคะ ก็อยากจะบอกว่าให้คุณนะคะ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความคาดหวัง การมองในอนาคต แล้วก็ความคาดหวังว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้น มันจะต้องเป็นแบบนี้ กับความรักอะค่ะ เราคาดหวังอะไรกับมันไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันไม่มีทางรู้หรอกว่าในวันหนึ่งอะเราอาจจะต้องมาเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรก็ไม่รู้ แล้วเราจะผ่านมันไปได้ยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะคะ เราไม่สามารถทำให้มัน perfect ได้ตลอดเวลา มันอาจจะมีช่องโหว่บ้างอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลง และทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเพื่อเหมาะสมกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราอะ เอาจริงๆนะคะ ความ perfect อะมันไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่จุดแรก มันไม่มีทางหรอกค่ะที่ plan ทุก plan ออกมาแล้วไม่มีช่องโหว่ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราอะจะปล่อยให้ความรักอะเป็นไปในรูปแบบแบบเป๊ะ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 ทุกระเบียบนิ้วอะค่ะ มันคงจะเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้สักอย่างเลย ยกเว้นตัวเองแล้วก็จิตใจของตัวเองนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้เนาะนี่ก็เป็นสิ่งที่ไพ่นะคะสามารถบอกได้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาแลกเปลี่ยน energy กัน ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุก Subscribe นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะแนนยินดีรับฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะสำหรับวันนี้นะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามเนาะเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ Five of Pentacles Reverse นะคะ Seven of Cups นะคะ แล้วก็ Ten of Pentacles Reverse เนาะ Three of Cups นะคะ Nine of Pentacles เนาะแล้วก็ Seven of Wands Reverse นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Eight of Swords โอเค ดูเหมือนกับว่าตัวตนลึกๆของคุณนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบมีช้อยมีตัวเลือกเยอะ คิดเยอะ คิดมากนะ ทั้งในเรื่องของความรัก การงาน การเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องดีที่สุด เราจะต้องได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่อะค่ะ เป็นคนที่ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา แล้วเป็นคนที่แบบในเรื่องของทั้งความรักแล้วก็สิ่งของอะคือไม่มีการหยุดนิ่งอยู่กับที่ อยากได้อะไรคือต้องได้ ต้องได้ ต้องได้นะ แต่ไม่ได้มีเวลามาชื่นชมมันนักอะก็แค่อยากได้ก็ซื้อ พอซื้อเสร็จก็ไม่ได้ดูแล ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรกับสิ่งที่มี กับความรักก็เหมือนกันนะ ความรักหน้าที่การงานเนาะ คุณเป็นคนที่แบบ enjoy กับอะไรที่ที่มันชั่วคราวอะค่ะ แต่พอถึงเวลาจริงๆอะเนาะ มันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ บางคนนะคะ เป็นคนที่ไม่ยึดติดกับ เขาเรียกว่าสิ่งของภายนอกอะคือคุณจะให้คุณค่ากับภายในจิตใจมากกว่าสิ่งที่สิ่งของภายนอกเนาะ เพราะว่า Ten of Pentacles ออกมา reverse นะคะ นั่นมันหมายความว่าคุณให้ให้คุณค่ากับจิตใจมากกว่าสิ่งของภายนอกนะ โอเค ความรักที่เหมาะสมกับคุณนะคะ เป็นความรักความอบอุ่น เป็นความรักที่มีความสุข เป็นความรักที่แบบ perfect อ่ะ เป็นความรักที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการให้และได้รับที่เท่าเทียมกัน เป็นความรักที่ต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ไม่มีกำแพงต่อกันนะ มันเหมือนกับว่าความรักของคนบางคนนะ ในตอนนี้ในช่วงเวลานี้มันเป็นความรักที่แบบเหมือนใส่หน้ากากเข้าหากัน พอเอาตัวตนจริงๆเข้าหากันปุ๊บก็ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้จริงๆเนาะ เพราะว่าคนบางคนนะคะ แค่บางคู่เท่านั้นนะ ตอนคบกันอะเอาแต่ด้านดีๆเข้าหากัน แล้วด้านดีๆที่เอาเข้ามาเป็นด้านดีๆที่เขาชอบ ไม่ใช่ด้านดีๆที่เป็นตัวเรา แล้วเขาก็ตกหลุมรักในด้านที่เขาชอบ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเนาะ โอเคนะคะสำหรับไพ่คำแนะนำที่ขึ้นมานะคะไพ่แปดดาบเนาะก็เหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะตอนนี้มันอาจจะดูเหมือนกับว่าเราอะหาทางออกไม่เจอเราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงดีแม้ไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือเรื่องของการงานก็ตามอะ มันเหมือนกับไม่มีทางออกอะแต่ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะมันมีทางออกเสมอเพียงแค่เราเรียนรู้เข้าใจ ยอมรับในสิ่งที่มันเป็นในแบบที่มันเป็นถ้าเราเข้าใจเรียนรู้และยอมรับในจุดจุดนี้ที่มันเป็นอยู่ได้เราจะมองเห็นช่องว่างและทางที่จะไปต่อและทำให้เรามีความสุขได้มากกว่านี้เนาะ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถบอกเพื่อนๆกองที่สามได้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกแชร์เลยนะคะ ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ที่มาแลกเปลี่ยนพลังงานกันนะคะ ในวันนี้นะแนนก็ต้องขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุข แล้วก็พบเจอแต่ความรักแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆใน ในชีวิตเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะ ถ้าใครมีอะไรตรงไม่ตรง อยากจะคอมเมนต์ อยากจะระบายความรู้สึกอะไรสามารถทำได้เลยนะคะ แนนยินดีพร้อมรับฟังนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แนนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ